สวัสดีเจ้าพบกับรายการแก้วดาปาแอ่วเจ้า
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจ
รายการพาทุกท่านไปตลอดทั่วทั่วจังหวัดพะเยาเลยเจ้า
และสามารถติดตามมูเฮาได้ที่ Facebook YouTube ทีวีชุมชน แค่พิมพ์ว่าแก้วดาปาแอ่วก็จะปะกับมูเฮาสองคนแล้ว แต่ว่าเทปนี้มาแต่น้องแก้วเมาะน้องแก้วไปไหนหมด
น้องแก้วเปิ่นติดภารกิจเต้าวันนี้น้องเจิดเปิ่นมากับเฮาเพราะว่าติดแล้วน้องเจิดเนี่ยเปิ่นไปจิ้มน้ำพริกกันมาแล้วเป็นจะได้เพชรก็
โอ้ยปักพื้นปักเจอหมด
แต่เปิ่นเป็นการรวมกลุ่มกันที่ดีมากแล้ววันนี้เฮามากันนี่อย่างขอน้องเจิด
เปิ้นว่าบ้านนี่เปิ้นยังมีหมวกที่เขาใส่กันในหมวกผ้า
หมวกผ้าเอาคลุมหน้าคือมีฝ้ามัน
เออคุมหน้ามันคือมีฝ้ากันลมกันแดดกันได้หมดเลย แต่ฝนนี่กันมาได้มันดูฝนเนอะ
อ๋อแล้วก็เปิ่นมีการรวมกลุ่มกันจะได้ก็ที่น้องดา
เปิ้นว่าเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเอียกะ
เลิศขนาดเลย
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ตัวเอง
เจ้าได้ยินจะอี้เฮาก็ต้องไปพอกันแล้ววันเป็นจะได้เจ้าเป็นการสิบละโตยน้องดากับน้องเจิดมาเลยจ้า
ก็จวนคิดทบทวน
ตั้งหลังของเรานี่ได้ยินเสียงเครื่องจักรเปิ้นเย็บกันมาแล้ว เปิ้นเย็บอย่างกันนะ
ก็เปิ้น หลาบพริกกะเปิ้นก็เย็บหมวกกันนะกะ
เจ้าเดี๋ยวเราเข้าไปพอกันว่ากว่าจะมารวมกลุ่มเย็บหมวกเนี่ยถ้าภาษาบ้านน้องดาห้องโมก
โมก
ถ้าภาษาบ้านน้องปลาแฟกเหรอ
หมวก ปุ๊บนี่ก็มีนะ
โอเคเจ้าเดี๋ยวเขาไปพอกันเลยเนาะตามมาเลยเจ้า สวัสดีเจ้าปีเจ้า
พี่จือพี่จือปีอย่างไร
จือพี่แอ๊กเจ้า
ปีแอนเจ้าปีวันนี้เป็นไงแล้วดำรงตำแหน่งอะไรอย่าง
เป็นผู้จัดการจัดการก่อน
เป็นประธานกลุ่มเย็บหมวกเจ้า
อ๋อสมาชิกทั้งหมดมีกี่คนพี่
ประมาณสามสิบคน
สามสิบคนไม่เนี่ยปีนี้ทีเดียวกัน
เนี่ยบ้านไหนบ้านมันจะมาหับเอาอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะได้อยู่ที่ปี อ๋อ
แล้วแล้วแล้วกี่ทรงทรงไปเนี่ยกี่ทรงไปที่ไหนก่อน
ทรงสมัครทรงเจ้าของจะมาหับเอง
เจ้า ขั้นตอนการแยกยากกว่าพี่
ก็ไม่ยากเจ้าถ้าเกินเขาชิ้นมากับธรรมดา
แล้วยังตีแปลงกันถึงวันถึงวันอาทิตย์หนึ่งตกกี่ใบ
อาทิตย์หนึ่งชุดหนึ่งมันจะมีอยู่สองร้อยใบอะค่ะ
สองร้อยใบ
ถ้าคนไหนเร็วกับอาทิตย์หนึ่งก็ได้ชุดหนึ่งเนี่ย
เจ้า
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งก็สักสองร้อยใบสามสิบคนกี่ใบน้องน้องดา
โอ้ถ้าจะพูดขึ้นเนี้ยดีกว่า
เอาไปเป็นตั๋วสตังค์ดีกว่าดีกว่ารวมกลุ่มกันจะได้สตังค์จะได้ของ นักของ
ถ้าเกิดว่างานมันเขามาส่งเนี่ยเนาะชุดหนึ่งคนหนึ่งประมาณสองสี่ร้อยเนาะถ้าเกิดว่ามันได้สักสองพันใบปีกับคงเจ้าของมันมาเอา
เจ้าของเปิดมาตังใดเจ้าปี
ลูกจากดอกคำใต้มาสว่างอารมณ์
เปิดมา อ๋อดอกคำใต้อ๋อ
ใบละกี่บาทพี่
ใบละหกบาทจ้ะ
หกบาท
ใบเออหกบาทแล้วอย่างไปขายข้างนอกแป้งแป้ง
อืม
ใบแรกไปไว้ห้าสิบนะแต่ก่อน
นะ จ้าอืมพี่อยากให้เป็นเพิ่มราคาอย่างนี้ปี
เนี่ย ยากอะ
กะ จากจากแรกๆปีเยอะครั้งแรกนี่ใบกี่บาทเนาะตีทรงเปิ่น
แรกๆแต่แต่ก็ใบห้าบาท
ห้าบาทอ๋อกำลังขึ้นมาบาทเดียว
ห้าบาทโอ้ขึ้นมาบาทเดียวขึ้นมากี่ปี
กี่ปีแล้วเจ้านี่
ประมาณกี่ปีละสิบปีแล้วกันเหรอ
สิบปีขึ้นมาบาทเดียว
จ้ะ
ตายละ
อ๋อแค่สิบปีตั้งหน้าเนาะขึ้นมาบาทเดียวอืม
หนึ่งบาท
เจ้า แล้วก็
ลวด ลวดลายมันมีกี่แบบพี่
มีนักแล้วแล้วแต่เป็นล็อกมัน มันตัวกับลายดอกของลายสก๊อตลายจุด
อ๋อ
แล้วรูปทรงของหมวกนี่มีกี่อย่างกี่ประเภท
รูปทรงนี่จะมีสองอย่างคือใบใหญ่กับใบน้อย
เจ้า
ใบน้อยนี่เป็นชะใดนะพี่
ใบน้อยเนี่ยคือวงมันจะเล็ก
อืม
อ๋อ แต่ใบใหญ่ใบน้อยมันก็มีปกหน้าเหมือนกัน
ใบใหญ่ เจ้าลักษณะเดียวกันหมดแต่มันแตกต่างกันตรงใบบ่ได้
อ๋อใบใบที่มันกลางๆเอาอี
เจ้าเจ้า ใบใหญ่มันจะหุ้มหน้าห้อมน้อยอ่ะ
เจ้า
สำหรับผู้ใจจะใจอ่ะ
อ๋อ ส่วนมากคนที่ใจนี่คนต่างใดของเจ้า
ส่วนมากจะเป็นคนผู้ภาคอ่ะ
ผู้ภาคเนาะ
อ่ะ
ตั้งแม่ก้าของชาวนาของกรรมกรอย่างของเนี่ย
คือมีออเดอร์ที่แบบว่าขาดคือบ่ได้เยอะยุดไปเมินเพราะมีไข่สั่งไม่มีก่อน
อย่างนี้เจ้า
บ่มีเยอะตลอดเนาะสุดแรงสุดภาษาก็ถึงจะเยอะหมวกเนาะอืมขายดีตลอดเลย
เจ้า ขายดีตลอด ช่วงนายานาสมัยขายดีขนาด
เจ้า
เหลืออย่างเดียวคือส่งออกหนองได้เนี่ยเนาะ
เนาะอืม
ไปก่อนนะไปจีนก่อนนะ
กะโอ้ไปจีนปุ๊บก่อนน่ะ
อ๋อไปจีนแล้วกะอืมละจินเนอะ
จีน ไปจีนไปลาวอย่างพม่าหมูเนี่ย
เจ้า
พม่า
เจ้า
อ๋อแหละเจ้า
อ๋อ
ไปก่อน
ตั้งตั้งอังกฤษยุโรปเนี่ยเขามาสั่งกัน
เปิดมาใส่กันก้าเปิดหนาวแล้วเปิดจะมาใส่คุ้มอย่างคุ้มหิมะกะ
เพียไว้นะก้า
เจ้าอันเดียวคือปีสาธิตการเนี่ยกันเนาะว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นต้องแยกอย่างก่อน
เออ มันเยอะกันจะใด
เจ้าโอเคเลยเจ้าอ่ะขั้นตอนแรกเจ้าปีเริ่มจากอะไรกันเนี่ย
ขั้นแตนไม่สุดขั้นแตนเลย
แอมเตอร์
ขั้นตอนแรกนี่จะได้กับเจ้า
ขั้นตอนแรกคนเอามาเขาเนี่ยเนาะเขาก็มา
เจ้า
แยกเป็นชุด
อ๋ออันนี้ห้องได้ตัดคนเดียวกะ
ตัดอยู่เจ้า
อ๋อเปิดนึกผ้ามาเป็นฝืน
เป็นฟืน
เป็นฝืน เป็นฝืนนี่แล้วเราก็มาตัดคนเดียว
เป็นผืน พอไปพอมาก็ยังพลาดดีเนี่ย
เจ้า
อ่านี่นะ
เจ้า
สมมุติเราเป็นเอาผ้ามาเขาเป็นชุดเดียวเนาะ
เจ้าแม่นเลย
เขาก็มาคัด
เจ้า
คัดสีอ่ะ
อ๋อแย่
มันจะมีอยู่เนี่ย
เจ้า
คัดออก
อ๋อ
มันจะมีหลายชิ้นส่วน
เจ้า
มันจะมีอันนี้ตัวนี้ก็เป็นผ้าคลุม
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมผ้าคลุม
เจ้า
ผ้าคลุมที่โพกตั้งหน้านะ
หน้า
ผ้าคลุมติดมันเป็นเนี่ยแบบเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อเจ้า
อ๋ออันนี้
ตัวนี้คือผ้าคลุม
อันอย่างมากลางแล้วผืนใหญ่ไง
อ๋อ
เนาะเนี่ยเขาเย็บเข้าเห็นไหมมันก็เลยน้อย
อ๋อเจ้า
อ๋อ
ผ้าแล้วผ้านี่มันผ้ายังผูกนะ
อ๋อให้ยัง
มันจะมื่น
ฮัลโหลนะ
ครับ
ผ้าโหลผ้าเนี่ย
ฮัลโหล
อ๋อเจ้า หลังจากที่เราตัดได้เป็นชิ้นเป็นอันเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราไปเยอะอย่างต่อเจ้า
ไปเลี้ยง
เขาก็มาคัดสีแล้วแล้วเนาะเขาก็มาเลี้ยง
เจ้า เลี้ยง
เลี้ยงตัวนี้
เจ้า
เรียง
อ๋อที่ปีฮื้อพร้อมที่เนาะ
อ๋อเรียงเรียงเป็นเส้นเป็นเส้น
เจ้า เจอกันตั้ง พร้อมที่ปีพร้อม
นี่หลังจากเขาคัดสีแล้วนะ ช่วงนี้เขาแล้วแล้วเนาะ
เจ้า
เจ้าเจ้าเดี๋ยวเขาก็จะไปออกเย็บเป็นกาแฟ เจ้ามาตามมาเลยเจ้า อ๋อถ้าเขาไปเย็บนี่มันจะเป็นอย่างเจ้า
มันก็บ่ดีมันก็
ฮะ
แต่พอเย็บมันก็บ่เป็นหมวก
เย็บก็เป็นหมวก
เย็บกับเป็นหมวก
แต้มลอง
หัวเล็บ
แต่ถ้าพอเย็บมันก็เป็นเศษผ้าบ่ได้
อ๋อเจ้า
อันนี้คือใบ
อันนี้คือใบมัน
เจ้า
อ๋อใบใบติ่ม
ใบคือเวลาเขาเย็บแล้วมาใส่ตัวนี้
เจ้า อ๋อ
เอาเอาไปใส่จะไดนะ
เดี๋ยวเย็บรอบ
เดี๋ยวจะ
จะเพิ่มขยะไปเรื่อยๆหรือว่ามันก็พอละ
นี่ก็พอละ
พอละ
นี่ก็พอแล้วแหละ
โอ้ยเราไปกะจะไดนะ
แล้วเนาะไปก้าจะได้นะ
กะเอาครับ
กะมันมีมันเบี้ยวอย่างนี้ก็ ตัวนี้
เบี้ยว เบี้ยวไป เบี้ยวอยู่แต่ไม่เยอะ ต้องกะดู
อ๋อ
ถ้ามันใส่ประจับอย่างเงี้ยจะได้นี่
อ้าวต่อไปเอาอาจารย์บินมาเลย
ฉันบินที่ไหนโครงหมวก
อ๋อ นะ
แล้วแต่คนใส่
ส่วนมากมันจะพุเนาะ
เอาจะใส่แล้วจะใส่แล้ว
อ๋อนี่แหละเจ้าคือใส่แล้ว
โอ้ยงอก่อนนี่เนาะ
อ๋อพับเข้าไป
คือน้องดายเนี่ยคนเดียวน้องดายเนี่ยคอ
ก็ <laughs> ก็รู้ โอ้ว่าจะได้ใบหกบาทมันจะง่ายๆนะเนาะ
ดู หลายขั้นตอนจน
นะ ต้องรวม
ถ้ามันหลวมเขาเนี่ยเด็ก
ครับนี่ก็ ดึงเอาครับ
ดึงเอา
อ๋อดึงเอา
เขาก็ต้องเย็บติดเลยแหละ อ๋อ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ นี่เริ่มเป็นโครงละ
คือเคยทำแล้วมันเสียเลยก็
มันนี้
มันมีเนาะแรกๆนี่เราทำแล้วเสียก็
แรกๆไม่เสีย
การแล้วเขาก็เย็บได้ปลาทุนมาก่อน
เขาใส่เอง
ใส่เอง
ไม่ไหนบอกนะเขาใส่เอง
คนที่เริ่มเนี่ยแรกๆนี่ต้องมาเฮียนก่อนก็แบบเนี่ยจ่างเลย
ต้องมาเริ่มมาเฮียนมาฝึกก่อน
อ๋อ
กี่กี่วันเฮียนกี่วัน
แรกๆนี่ทำมาสอนจ้ะ
เปลี่ยนได้ครับ
ถ้าคน ถ้าคนจางจ้างประมาณ
เนี่ยก็จะ
ปีนึงก็เป็นแบบเนี้ย
ต้องต้องต้องเปลี่ยนได้
แล้วยัง น้องดา
เงียบไป นั่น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 ติ๊ก
งามแล้วเอาใส่ใส่เลยสวยงามตีกอบอ่ะ
ได้ละ
ครับก็
เสียแต่มันต้องเนี่ยมันเย็บตัวนี้เลย
แต่นี่ยังบัตเซ็ตเลยนะเจ้า อันนี้คือการประกอบนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวพักของเนี่ย
เฮ้ยเป็นเงียบจะอันเลยอ่ะ
ต้องเย็บติดกันเลยนะ
เจ้านี่
มันจะครบหรอ
ปีบวัดบักกาโจโลกกับไซเลยอ่ะ
เจ้า
เนาะ โอ้
ตายอ่ะ
ย่ำจักแล้วเนาะ
จกจับจกจับ แข็งแรงไปถามตีเนอะ
ปีมันมัน มันปักมือก่อน
มาปักถ้าใครรับปักอะ
กะ โอ้
โอ้ย
มีใครรับไหมล่ะ
ช่วงไหนใครรับกับปักเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เอองามอยู่เหรอ
อ๋อล่ะ
ปีย่ำยิบมือเอา
เย็บนี่มาได้ครับ
โอ้ปีหน้ามันน่าจะแล้วใบนึงนะ
นี่ นี่จะเข้าเป็นใบครับเอาตัวนี้ใส่พับ
เจ้า
จี
อ๋อ
กึ่งจีบหมายไว้
เบี้ย
แล้วก็มาเข้าตัวนี้
เออ กัน
มันจะเป็นเรือแบบเกินนะเนี่ย
ถ้ามันเหลือเนี่ยได้คือเหย
ว่า
เตะไหม
แต่เนี่ย
เหลือกระเต้ไหม
อันนี้คือ
หนึ่งใบ
ในผ้า
ใช่
เสร็จอันนี้เสร็จแล้วกะ
คลุมครับ
จะเสร็จละ
เลยไปใส่ผ้าคลุม
ใส่ผ้าคลุมก็ซ้ำใน
อื ม
มีซับในด้วยนะ
ผ้าคลุม
มีซับในตัว
อันนี้คือผ้าคลุมมันนี่
หมายเลขสองดาราลายการมณี
ผ้าคลุมจะได้ได้นะ
phayaotv ชุมชนส่งเข้าประกวด นี่เจ้าท่านผู้ชม
เหลือตัง
นะ
<laughs> เหลือใจหยัง
ใน เหลือเหลือซับตังในนี่ว่ะแล้วก็
ผ้าคลุม
เจ้า
เหลือปีกมันปีก
อ๋อ
ผ้าคลุมมันอยู่รู้ไหมพอคนมันก็เดี๋ยว
ข้างๆ
ไม่เนาะ
เออ
อันนี้ผ้าคลุม
เนี่ยลองใส่ผ้าคลุมพอ
อันนี้อันนี้จะใส่ผ้าคลุม
อ๋อใส่ผ้าคลุม พี่ต้องเอานี่ออกข้างนอกหน่อยจะ
ใส่
ไม่ออกเอา
ผ้าคลุมนี่เขาจะใส่ตั้งแต่มุมนี่มา
ซับในเดี๋ยวจะใส่เลย
เจ้า
เขาจะกะสองข้างมันตรงกัน
อืม
นี่ใส่ผ้าคลุม เขาก็เย็บตามห้อยเก่าไม่ใช่เย็บเข้าไป
ด้านไปปล่อยข้างๆนี่เขาใส่จะได้
เดี๋ยว
มัน
เพื่อนจะไปใส่กระดุม
นั่น นี่เหรอเขาใส่
หรือใส่
อ๋อมันมาของมันคนเดียวกะ
ตอนเย็บผ้าคลุม ตอนเขาเย็บผ้าคลุมเนี่ยครับ
อ๋อ นี่ก็คือเซตเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมันก็
อ๋อ หนึ่งชิ้น
เดี๋ยวซับในนะ
ใส่ซับใน
ซับใน
ซับในเขาใส่จะได้
ซับซับในใส่แล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
อันนี้จะใส่เสื้อใน
ตัวซับในมัน
อ๋อ
ซับในนี่เขาเย็บไว้แล้ว
โอ้หลายขั้นตอนเนาะ
ดูหกบาทได้กี่ชิ้นกี่ส่วนได้ว่านะ
ถ้ามันขึ้นได้กับของขึ้นเลยแต่เนาะพี่เนาะโอ้ก็จะได้เป็นใบเนาะ
เฮียตกเฮียยังมาอยู่โน
จูเนียร์อะไรนะ เอลในมันอ่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งใบ เริ่มแต่งรายละเอียด นะน้องดา
อื มเจ้านี่สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราฮือน้องเจอใส่อันนี้
ใส่ เออ
แล้วก็เฮาก็แนะนำตัว
แนะนำตัวแหมบ่
แนะนำ
มีแม่เบียร์แต่ไงไง
เจ้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแห่งเจ้านะขอบคุณเจ้า เจ้าปิดจะได้กันพองเจ้าเนาะวันนี้
แม่นแล้ว
ว่าจะได้หมวกมาแต่ละใบนี่หืม
โอ้ยเฮียปุ๊เฮียน้องด้วยเฮียไหลซัวๆขนาดได้เฮียนะถ้าเฮียสำหายกันนะ
เจ้า เจ้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหมรอบแล้วขอขอบคุณติ๊กติ๊กกับมีอย่างเจ้าขอขอบคุณติ๊กติ๊กเจ้าจะได้ก่อฝากกันไว้ตัวเนาะสินค้าเอ้าคือปีฝากแหมกำนะเจ้าเนาะฝากไว้ตัวเจ้า
ขอบคุณที่เตี้ยเนาะ อ่าครับ ฝากฝากฝาก
ฝากสินค้าเหรอ
เจ้า
นี่
ก็ใครใครได้มัวใครได้อย่างมาตีบ้านอย่างนี่อ่ะเจ้า
ฝากฝากเออใครได้มัวใครได้อย่างเออ
เจ้าหมวกนี่ก็เป็นของ กลุ่มเย็บหมวกหมู่แปดนะเจ้า
เจ้าบ้านไหนเจ้าปี
บ้านสันปนา
บ้านสันปนา
บ้านสัตนาเจ้า
หลังหลังจากเจ้าส่วนมากจะเป็นชาวแม่บ้านนะเจ้าหลัง
ดอกคำใต้
เจ้า
จากฤดูทำนาอย่างเนี้ย
เจ้า
เวลาว่างกับป้ากันรวมกลุ่มกันมาเย็บเลยอะเจ้า
อืมเจ้าแบบปล่อย
เพื่อมีรายได้เสริมเนี่ย
อืมเจ้า
เนาะก็ต้องฝากไว้ตัวเนาะกับกลุ่มเย็บหมวกผ้าของบ้านสันปนาดนี่อยู่ดอกคำใต้
เจ้า เจ้าบักไก่นะเจ้ามากันเลย
เนาะ มา บาไกเออเข้ามาเข้ามากับปะหาดูง่ายๆคนแบบนี้กับฮู้จักปีอยู่กันเนาะ
เจ้า
เจ้า
เออดังอะละ
<laughs> สำหรับวันนี้รายการแก้วดาปาแอลขอนำรายการจากลาไปก่อนเจ้า
และสามารถติดตามของเขาได้ที่ Facebook YouTube และทีวีชุมชนเพียงพิมพ์เข้ามาอย่าง
แก้วดาปาแอลก็จะปะกับเฮาสองคนนะเจ้าวันนี้แขกครับเชิญพิเศษของเฮาน้องเจิดก็ต้องขอขอบคุณน้องเจิดเจ้านักนะเจ้า
ป้าแอล เออ เออ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีเดี๋ยวจวนเห็นเนอะ
เจ้าสำหรับนี้ไปก่อนละเจ้าสวัสดีเจ้าแก้วดาปาแอ
เจอ แก้วดาปาเอ
ล
ล
หมายเลขสองดารายการมณี phayaotv ชุมชนส่งเข้าประกวด
อีแก้วปิ่งไก่
อะเฮ้ย หอมลุ่มชะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ